ไหว้สาจะพี่ให้น้องครับ วันนี้คนเฮาอยากกินลาบว่า ก็เลยว่า จะพามากินลาบตีลาบต้นข่อย แถวแถวสันทรายเนี่ย พอท่อมาถึงตอนแรกนี่ปรากฏว่า ตีจอดรถต้องไปจอดไกล เพราะ จมูกพอคือเดียวเนอะ ผมจอดเพ่นะ ผมต้องจอดเพ่ก่อนนะ แล้วก็เตียวไป น่าจะเป็น หลายร้อยหลายร้อยเมตรอยู่นะ แถวที่จอดนี่น่าจะเป็นเปิ้นมากินลาบกันหมดอะ ลาบต้นข่อยนี่เป็นลาบที่มีชื่อเสียง เป็นทูที่ถูกปากของ หลายๆคน เพราะจะเลยบ่แปลกใจนะครับ ที่ถ้ามา ถ้ามากินลาบต้นข่อยที่สันทรายนี่นะ ก็ จะหันสภาพว่ารถ ต้องจอดกันไกลขนาด หันป้ายทะเบียนมีแถวเจียงไฮ้ ปุ้นอุทัยธานีก็มี กรุงเทพก็มี เดี๋ยวเนอะ ผมจะฮือพอว่า ว่าผมจะเตียวจากตีจอดรถ มาตีลาดลาบเนี่ยมันกี่ร้อยเมตรกันเนาะ อันนี้เป็นถนนสายลูกจัง ดอยสะเก็ดมาจะเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ตรงข้ามกับลานลาบก็จะเป็นปั๊มปตทนี่ สามารถมานี่ก็ตั้ง จี พี เอส ได้ นั่นแหละครับอันนี้ใกล้จะถึงปากซอยตีลานลาบอยู่ ที่นี่จะตึงก็มีกาแฟขายกันเนอะ ร้านนี้บ้านลักปัน เนี่ยครับ ปะปั๊มน้ำมันอยู่ตะปุ่น อันนี้บ้านลักปัง หมู่ห้าตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เทศบาลตำบลสันนาเมง เจ้าหมู่ฮือพอคนเดียวเนอะอันนี้คนที่เปิ่นมารอกันนะ อันนี้เปิ่นให้จะมาซื้อปิ๊กบ้านกัน อันนี้บางคนก็เกียมพักละ ปุ่น เจ้าของร้านลาบก็กำลังจะหลับลงมือหลับ ลูกค้าก็รอเป็นแถวแล้วครับ ต้องสัมผัสหน่อยดีก้าไอ้ลูกตังใดมากันนี่ ไง ลูกตังใดมาครับ เดี๋ยว นี่อันนี้เปิ่นบอกว่าเปิดสิบเอ็ดโมง โอ้โห ยาวเป็นกิโลป่ะครับ ถ้าคิวยาวนี่หนึ่งนี่ <laughs> นี่เป็นซาวเป็นสิบกว่าคนเพื่อนนะครับเนี่ย ตีนั่งตั้งในที่ยังบ่มีตีนั่งก็รอลาบไป <laughs> ทำบ่พอคนขายกันเนาะ ปอบ่ว่างไอ้ลูกตั้งใดมานี่
นะครับ
ลูกตั้งใดมาครับ
เจ็ดยอดครับผม
เจ็ดยอด
อ่าเจ็ดยอด
ตั้งใจมากินลาบนี่กะ
<laughs> ซื้อไปกินบ้านครับ
กะ ซื้อมากินบ้าน
ครับผม
อ๋อวันนี้ซื้อกี่ซื้อลาบยัง
อ๋อซื้อลาบควายครับผม
ลาบควายเนาะ
ครับ
เป็นใจถึงต้องมาร้านนี้นี่
อืมได้ยินเพิ่นว่ามันลำดีนะ
อ๋อได้ยินว่ามันลำก็เลยสดมาตามนี่เนาะ
ลองพอเนาะอืมอ่าสดมาตั้งเพก็เลยแวะซื้อไปกำมากันครับ
แล้วก็ปิกบ้านเลย
ครับปิกไปกินบ้าน
ดู ตีนั่งนี่มันตึงบะหมี่แล้วเหรอ
<laughs> เต็ม
อ๋อพอเป็นดีม่วนดีน่ะ
ครับเต็มตั้งแต่สิบโมงป่ายละนะ
ละ ละอ้ายมาถึงตั้งนี้กี่โมงล่ะ
สิบโมงป่ายครับ
สิบโมงปลายไปเดี๋ยวนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
โอ้โทษ
<laughs> รอ
ถ้าบ่ถ้าบ่บ่รอนี่บ่ได้กินเนาะ
มันรอมาได้กินครับ
แล้วคนที่มาก่อนอ้ายมันก็รอกันนี่หมดเลยกะ
ครับนั่งนะฮะ
นั่งนี่แล้วคนที่ยืนรอนี่ก็ซื้อปิ๊กบ้านกันหมดเนาะสวัสดีครับ
ตั้งใจจะมานั่งนะครับ
สวัสดีครับ
ตั้งใจจะมานั่งนะครับมันเห็นมันตันนะครับ
ครับ ตั้งใจจะมานั่งแล้วมันบ่ตัน
ครับ ครับ
ก็เลยต้องซื้อปิ๊ก
ต้องซื้อปีกครับ
อ๋อแล้วบ้านอ้ายอยู่ไหนครับ
อยู่ฝางครับ
ฝาง
ครับ
โอ้โถ อันนี้ลูกฝางมาเลยกะ
ลูกฝางมาครับ
คือ
ไม่เอาไม่เอาหาครอบครัวทางเพก็
อ๋อแม่เอวหาครอบครัว
เริ่มปากันมากินครับ
ครับ
ครับ
ก็เลยจะลวดมากินลาบนี่เนาะ
ครับผม
ได้ยินชื่อเสียงมาเหมือนละกะ
ถ้ามาเชียงใหม่ไม่ได้ก็มากินตลอดครับ
เนี่ยกะ
ครับ
อ๋อ
ทุกเรียกมาวันธรรมดานี่มีโต๊ะนั่งอยู่ครับแต่วันนี้มันเป็นวันเสาร์ครับวันหยุด
ครับ เออแต่เนาะ
ครับ
วันนี้เป็นวันพิเศษวันหยุด
ใช่ครับ
กันเลยนะ
ครับ
แล้วมากี่คนครับไหม
มาห้าคนครับ
ห้าคนตั้งหลังนี่แมนหมด
ใช่ครับ อันอยู่ในรถรอ
โอ้ในรถรอ ขอบคุณอายนักๆอุตส่าห์ลูกฝางมาพอครับเจ้าหมดจะจุงเนาะ
ครับผมครับผม <laughs> ครับผม
ขอบคุณครับไอครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับแล้วลูกตั้งใจมาน้อง
แม่ริมค่ะ
แม่ริม
<chuckles>
มากี่คนครับ
มาสามค่ะ
สามคนนี่กะ อ๋อนี่สามคนสวัสดีครับ แล้ว วันนี้อยากกินลาบหรือว่าไผ่อยากกินลาบ
<chuckles> อายค่ะ
อ้ายเป็นอยากกินลาบเนาะ
<chuckles> ค่ะ
เพิ่นว่าลาบนี่ล้ำขนาดนี้กะ
เจ้า ได้ยินว่าอั้นค่ะ น้องก็บ่เคยกิน อันนี้ครั้งแรกเลยเจ้า
อันนี้ครั้งแรกมาถึงแล้วก็มาถึงนี่เห็นรอนี่เหมือนกันละกะ
สัก เกิ่งชั่วโมงได้อะ
อ๋อ เกิงจะมองได้โอ้โธ่
สักสี่สิบนาทีอ๋อ
เกือบชั่วโมงแล้วมาเนี่ย
โอ้นักเกกัน
สามสิบห้านาทีแล้วมาเนี่ย
อ่าประมาณโดยประมาณเด้อ
สามสิบห้านาทีแล้วเนาะ ดู
ไอ้มันมาพร้อมกับเราเดินติว
ลุกกัน เลยกัน
เตียวติวมาพร้อมกันกี้
มาเตียวพร้อมกันเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นเนาะ สวัสดีครับแม่
ครับผม
อ้ายชื่ออ้ายหยัง
เดียครับผม
อ้ายเดีย
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวนี้ตั้งใจมากินลาบนี่กะ
ครับผม ผมลูกลำปางมาครับ
ลุงลำปางอ้ายเหรอ
ผมเนี่ยครับอยู่แม่ริมครับ
แม่ริมหมอแม่ริมกันแต่เรียกลูกลำปางมาเจ้าหมูจวนมากินกะเบิกหรือว่าได้ยิน
ครับผม เออผมดูในเพจนะครับ
ครับ
แบบดูไอ้หมู่ยูทูบเบอร์นะกะ
อ๋อ
ครับ ก็เลยตวยมา
มาหานี่เตะเลยเนาะ
ครับ รอบแรกก็มาครับ
<laughs>
แต่ว่าโอ้โหบ่อยากรอนะ
ไปอยากรอ
คนมันนักเนาะ
ครับ
เกือบมีที่จอดรถ
กันนี่มากี่เตือแล้วอ๋อ
มาเตื้อแรกครับ
ลำปางนี่นะเตือแรก
ครับ
อ๋อ
เรามาร้านเนี้ยเตื้อแรกครับ
ต้องลองชิมพอเนาะเพราะว่าสูตรลำปางกับสูตรเชียงใหม่นี่มันดูเหมือนใครเหมือนกันนะไม่ก็
ครับ <chuckles> ครับ
มันจะแตกต่างกันหน่อยเนอะ
ครับ
ทางลำปางเพิ่นจะออกไปทางแป้ๆเพิ่นเนาะ
ครับแม่นครับ
อืมก็ลองชิม
ครับ
สูตรของเชียงใหม่สูตรลาบต้นข่อยอันดับหนึ่งของเชียงใหม่เหมือนกันนะ
ครับได้
ขอบคุณครับไอเดียครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับไหม <laughs> ครับผม เอาดู ดูพอบรรยากาศแล้ว
อันนี้ไปลงช่องไหนในพี่
สองปันพาเที่ยวครับ อืม ครับไปพอบรรยากาศผมไม่ได้แซงเนอะผมขออนุญาต ผมไม่ได้แซงคิวเนอะป๋าผมมาถ่ายบ่ได้ อืมอันนี้เพิ่นก็จะมี ผักฮือเตรียมไว้ใครเขาได้ผักอะไรอย่างก็มาใส่เอารอลาบอยู่ คนที่คิวแรกๆเพิ่นก็จะมานั่งนี่รอกัน อืม
มีแบงค์จามีไหนละมีไหน
พอทางในเพิ่น
ซื้อนกกับลูกค้าซื้อดาวที่ปิ๊กบ้านสั่งตั้งหน้าเลยนะคะ
อ่ามีคนสั่ง
เป็นร้อย เอาลูกเป็นกี่บาท ลูกเป็นกี่บาท
อันนี้คนรอทางในเห็นปุ๊บ
นับเลยเป็นกี่บาท
ที่จริงผมก็เอาคนเฒ่ามานั่งรอเหมือนกันจะกินลาบเหมือนกัน ครับผมเอาเลยครับครับ เอานั่งๆนะไอ้เนอะเฮียเปิ้นนึงใจดี <laughs> เอาเอาพักอยู่ห้องนี่
อ๋อหลายอย่างครับ
แล้ววันนี้เอาอย่างเมนูอยู่ห้อง
หลายอย่างครับ
อ่าได้สั่งอยู่ห้องครับ
ลาบห้าร้อยครับ
ลาบห้าร้อยลาบหมูลาบควาย
ควายครับ
ลาบควายแล้วอย่างอื่นก็ซูนข้างในด้วย
ครับสามร้อยครับ
โอ้สามร้อย
ครับผมครับ
โอ้โทษขอบคุณครับเอาไปกินไหน
อ๋อหนองหอยเอียงครับ
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับครับ เอาละครับ นี่คือคนรอ เจียงไฮ้ลำปางแม่ริมเชียงใหม่เปิดเลอะบ๊ายบายครับขอบคุณครับ ครับ คนขายหวยก็ม่วน โอ้โหนี่เปิดมันนั่งรอกันนี่ ป่ามารอแต่เจ้าละกะ
ครับ
รอแต่เจ้าละกะ
ร้อย
ลูกตังใดมาครับ
อ่ารถยนต์มา
ลูกตังใดมานี่ มาจากไหนครับ
อ๋อสุโขทัยสุโขทัย
มาจากสุโขทัย
ครับครับ
แล้วรู้ได้ไงว่าร้านนี้มีลาบ
อ๋อเคยมาลูกชายพามากินครั้งละ
อ๋อ
ชอบใจตรงที่คนเยอะดีฝีมือเขาดีอร่อย
ครับ ได้สุโขทัยมีลาบ
มีแต่ไม่อร่อยสู้ที่นี่ไม่ได้อ่าคนเหนือทำอร่อยกว่า
ไม่อร่อยทู่นี้ไม่ได้เนาะ อ๋อเพราะ
เป็นอาหารพื้นเมืองนะ
ที่จริงร้านนี้เอ่อเท่าที่ผมรู้มานะอันดับหนึ่งของเชียงใหม่เลยนะครับ
อืม อ๋อเขาลงลายลงอะไร
ครับ
เออสุดยอดเลย
ตรงนี้เลย
<laughs>
พี่มาจากสุโขทัยเลยเนาะ
ครับครับมามาสองหนละ
โอ้แล้วมากี่คนครับวันนี้
มามาสามคนนั่งคอยอยู่ในร้าน <laughs> คอยแต่สี่โมงเช้าแล้ว
นั่งคอยอยู่ โอ้โห
<laughs>
แล้วผมจะกินกี่โมงเนี่ย
เออเออแต่ชอบใจตรงกุ๊กเขาฝีมือดีและบริหารได้ดีนะ
ครับ ครับ
บริหารที่คนเยอะๆนะ
ครับ
ถ้าถ้าไม่ดีจริงคนไม่มายืนคอยขนาดนี้
ใช่ใช่
เยี่ยมจริงๆ
อืม
กินแล้วติดใจอ่ะ
กินแล้วติดใจเนาะ
ซื้อต้องซื้อกลับไปกินเอง <laughs> อร่อย
ครับ <laughs> ขอบคุณคุณพี่มากๆเลยครับที่อุตส่าห์มากินชิมลาบ
ครับผมครับครับ ครับ อ่าฮะ
ที่เชียงใหม่
ครับ
ที่สันทรายที่ร้านลาบต้นข่อยเนาะ
สันทราย ลาบต้นข่อยลาบต้น
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อกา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  ครับ ดู อันนี้กว่าผมจะได้นั่งโต๊ะนั่งผมต้องรอเมินอยู่แล้วแล้วลูกค้าที่เปิ่นมาแต่เจ้าแล้วเปิ่นก็นั่งรอกันนี่นะครับอันนี้ผมคือพอบรรยากาศของลูกค้า ที่นั่งรอกันอยู่ คนที่จะมากินนี่ต้องนั่งรอถ้าโต๊ะบ่ว่างนะครับ อืม ดู อันนี้ผมพอบรรยากาศของแขกที่มานั่งรอเต็มโต๊ะทุกโต๊ะยังมาได้กันเตอเนอร์ <laughs> โอ้ที่จริงทีมงานเปิดมีในนี่มีสี่คนด้วยกัน มีคนฮับออเดอร์อีกคนหนึ่ง
ขอควายดิบตังในเนอร์ควายน้อยสามสิบหกจานร้อยจาน ควายคั่วสาม
เนาะ ก็บรรยากาศ คนรอกันรอไปครับคิวติดโต๊ะทั้งในก็ เดี๋ยวเปิดจัดการให้ อันนี้แอปเข้า คนโจกเข้า อาจจะ เนาะ <laughs> วันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยนะครับ คนคนหลงคนหลายแล้วพอจะ ดู นั่นคือครับ ลูกตอนใดไหม
ลำพูนครับ
ตั้งใจมากินที่นี่เลยเหรอ
ครับผมตั้งใจมาเลยครับ
ได้ยินชื่อจากไหนนี่ร้านนี้
เฟซบุ๊กครับผม
เฟซบุ๊ก
ครับผม
ไกลจิมเนาะ
ยังไม่เคยจิมครับ
อ๋อวันนี้มาถึงนี่ทึ่งเลยบอก
ขอคนหนักคนหนัก
รอกี่นาทีละ
ตั้งแต่สิบโมงสี่สิบครับ
สิบโมงสี่สิบบัดเดี๋ยวนี้มันสิบโมงสี่สิบสอง
ครับ
โอ้บ่เคยรอ รอแฟนอยู่บนคณะคะแนนนี่เนาะ <laughs> นี่รอหลับเอาละขอบคุณครับไอเนอร์
ครับ ครับผมครับ
ครับผม เพิ่งกันรอตั้งแต่มาตั้งแต่สิบ สิบโมงละ <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปนั่งรอกัน นี่ครับวันนี้ปลาคนเฒ่ามากิน
มะแขว่นดอง
สองคน อันนี้มันยัง
มะแขว่นดอง
แผ่นดอง สักพัก คิวยาวอยู่อีกฮะ
ยังบ่ได้สักโต๊ะเลยเจ้า
เยี่ยมได้สักโต๊ะ
โต๊ะแรกที่น้องเขามาเมื่อเจ๊าน่ะ ยังบ่ได้กินเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเราใจเย็นคงมาเกินบ่ายโมงอะ
อืม โอ้นักแกกันเลย ครับรอไปก่อน อยากกินของลำต้องรอ แต่นี่โต๊ะผมยังว่างเปล่านะครับ
อืมที่เปิ้นสั่งปิ๊กบ้านสั่งไปกรุงเทพก็มี
พอโต๊ะข้างๆก็ยังว่างอยู่โต๊ะตั้งหลังนี่ก็ยังว่างอยู่ทุกโต๊ะว่างหมดเลยครับ
โต๊ะว่าง คนนั่งแต่โต๊ะว่าง
เพราะว่าทีนี้มันเปิดสิบเอ็ดโมงกันสิบเอ็ดโมงนี้เปิ้นจะเปิด แต่ว่าคนที่มารอนี่มันก็จะรอหน่อย บางคนก็มาสิบโมงปลายแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเมนูอาหารมาเดี๋ยวจะให้พอนะครับแต่ตอนนี้พอคนไว้ก่อนเนอะ เมนูแรก เมนูแรกก็คือลาบควายดิบมาแล้วครับ ทีนี้ผมสั่งกินสองคนกับ พ่อนี่สั่งมาสี่จานเลยนี่จานที่สอง นี่จานที่สาม นี่จานที่สี่ โหนเท่าที่ดูนี่เข้มข้นโหน เหนียวนึก จะรอแกงอ่อมกันอยู่ เดี๋ยวรอเมนูต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเมนูลาบควายดิบอยู่ เมนูนี้ก็คือแกงอ่อมแกงอ่อมอย่าง
ฮะ มีแกงอ่อม ลาบควายดิบ ลาบหมูคั่ว
ไม่ใช่อันนี้แกงอ่อมอย่าง
อันนั้นแกงอ่อมแกงอ่อม
แกงอ่อมแกงอ่อมควายเนาะ อันนี้แกง เมนูต่อไปที่มาถึง ตอนเที่ยงสิบสี่ ก็คือ ลาบ หมูคั่วอืม แต่ว่าตะกี้ มารอตั้งแต่กี่โมงฮะ สิบเอ็ดโมงปลาย ได้อาหารได้ลาบมาประมาณเที่ยงน้อยๆอืมเพราะนั้นจะใช้เวลารอประมาณสัก เอ่อเกือบชั่วโมงกันเด้อ อันนี้ลาบหมูคั่วให้คนเฒ่ากินคนเฒ่ากินลาบหมูคั่วได้ อ่ะเมนูต่อไปข้างอย่าง
ซาสุก
ซาซุกข้างซาสุกอ่าใจเย็นๆนะครับเจ้าหมูเจ้าจุ่มซาซุกและซาซุกก่อนที่รอนี่ขอโชว์วิธีการกุ้ยลาบกุ้ยลาบหน่อยนี่นะค่อยๆกุ้ยนะอืมอืม
ใบโป่งฟ้ามัน
จดเลยครับอืมรสชาติ
ที่มันหอมหอมเหมือนหอม
เหนียว ขมนิกเปิ้งนะครับอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่หลายๆคนมักที่จริงว่าร้านลาบในเชียงใหม่นี่มันก็มีหลายร้านตีที่กินถูกปากของไทยแต่ละคนแต่ละคนไปเนาะแต่หนึ่งในนี้ก็คือร้านลาบต้นข่อยเหนียวนิกขมอืมขอเอาคนเดียวด้วยจะหมูจะจุ่มขอยั่วเนอะอืมหลังจากนั้นก็จดแกงอ่อม
ทำหรอทำหรอ
แกงอ่อมก็จัดลำเลยนะครับรสชาติแบบเมืองเมือง
เอาอย่างก็เนี่ยก็ชอบกินไป
อืมเพราะหัวไม่มือผมอ่ะอืมขออนุญาตโชว์ผมในมือ <laughs> มันลำครับจมูกเด็ดแฮมหน่อยแฮมกำอ่ะอืมนี่นะครับขออนุญาตเนอร์จบกับแกงอ่อมเด็ดครับจมูกจุ่มครับ มาเนอร์มาเนอร์จมูก เอาละครับ กินไปกินมา ลาบ ลาบควายดิบสองจานเอามาป๊อกกันหมดละ แกงอ่อมก็หมดละ เผอิญว่าเนี่ยซ่าซุก เปิ้นบ่ได้ทำเตือก็เลย ยกเลิกคำสั่งไปก่อน ตอนนี้คนเฒ่ากินบ่ดุเพราะว่าก่อนมาถึงนี่ก็ จดเอ่อจดเข้าไปก่อนละ อืม ที่เหลือนี่ก็ใส่ถุง <laughs> เปิ้นแจกถุงได้ตัวนะครับ สามารถเอาใส่ถุงไปกินที่บ้านต่อครับเนี่ย อันนี้คนเฒ่ากินบ่นักครับอันนี้ลาบอืม อ่ะ มีโอกาสก็ลองซดมาแอ่วนะครับลาบต้นข่อย ตำบลสันนาเม็งอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ตั้ง แผนที่ จี พี เอส Google กันแล้วกันนะครับ
แมวเนี่ยจะได้นี่นี่จะเนี่ย
บอกก่อนต้องมาแนะนำมาให้เจ้าเจ้าเปิ้นจะเปิด สิบเอ็ดโมง
ยัง
เป็นต้นไป มาเจ้าเจ้ากันแล้วกัน สิบโมงป่ายนี่ก็มาจองรถจองจองโต๊ะก่อน แต่เต้าที่ถามนี่ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยต้องมาเจ้าเจ้า แต่ว่ามารอโต๊ะก่อน แต่ถ้าเป็นวันธรรมดานี่ คนก็บ่รอคิวยาวขนาดนี้นะครับ
ฮะ
เอาละครับเจ้าหมูเจ้าจุ๋มถ้าไผ่มากินแล้วก็เอิ้นบอกผมกำเนิดลาบต้นข่อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รายงานจากร้านลาบต้นข่อย ตำบลสันนาเม็งอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่บ้านลักปันเอาแต่อีกก่อนนะครับ
เดี๋ยวมันอยู่